Kick.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะในรายวิชาภาษาไทย โดยคุณครูนุสราเอี่ยมแสงและคุณครูวิรัญญาสีขาวนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเข้าเรียนกันเนี่ยเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 เลย นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของพจนานุกรมได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถบอกหลักการใช้พจนานุกรมได้ถูกต้อง 3. นักเรียนสามารถเขียนเรียงลำดับคำศัพท์ตามด้วยตัวอักษรพจนานุกรมได้ถูกต้องและ 4. นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ เดี๋ยววันนี้ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนกันเรื่องพจนานุกรม เดี๋ยวเราไป ชมการ์ตูนกันดีกว่าค่ะว่าพจนานุกรมเนี่ยคืออะไรและมีที่มาอย่างไรและใช้อย่างไรนะคะ นี่จ้าเด็กๆทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่เรามาเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันในเรื่องการใช้พจนานุกรมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าการใช้พจนานุกรมนั้นเนี่ยมีหลักการอย่างไรบ้าง สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะสอนวิธีการเปิดพจนานุกรมนะคะ พจนานุกรมคืออะไรคะ พจนานุกรมเป็นหนังสือที่รวบรวมคำศัพท์ที่บอกความหมายและที่มาของคำที่ใช้ในภาษาไทยเกือบจะทุกคำเลยค่ะ ทั้งคำที่เป็นคำไทยแท้ คำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศ คำที่เกิดขึ้นใหม่ รวมไปถึงความรู้ทางวิชาการและเทคโนโลยีในปัจจุบัน พจนานุกรมเนี่ยจึงเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญเลย ควรให้ความสนใจเพื่อจะได้นำไปใช้แล้วก็ค้นคว้าค่ะ วินจ๊ะ ช่วยหยิบพจนานุกรมบนโต๊ะครูมาแจกเพื่อนๆหน่อยจ้ะ ครับครู พจนานุกรมบางฉบับเรียกว่าปทานุกรม ซึ่งจะมีหลายประเภทนะคะ และพจนานุกรมที่ยึดถือเป็นหลักของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยก็คือ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปีพุทธศักราช 2542 ค่ะ นักเรียนอาจจะใช้พจนานุกรมหรือปทานุกรมฉบับเรียนก็ได้นะคะ เราเป็นคนไทยเราก็ควรที่จะอ่านควรที่จะเขียนและใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เพื่อรักษาและพัฒนาภาษาของเราให้คงอยู่ตลอดไปนะจ๊ะ พจนานุกรมจะเป็นคู่มือในการที่ใช้ภาษาไทยที่ดีที่สุด และเป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ
ครูคะ แล้วเราจะมีวิธีการเปิดค้นหาคำศัพท์ได้อย่างไรอะคะครู
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาเปิดพจนานุกรมค้นหาคำว่าขจรกันก่อนค่ะ และนักเรียนที่มีพจนานุกรมอยู่แล้วก็อย่าลืมเปิดไปพร้อมๆกับครูนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องเปิดพจนานุกรมไปที่หมวดพยัญชนะขอไข่ ซึ่งเราจะดูเลขหน้าจากเลขสารบัญ พยัญชนะจะเรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกจ้ะ ขั้นที่ 2เมื่อเราได้คำที่มีขอไข่นำหน้าแล้ว เรามาดูคำที่หาพยัญชนะตัวที่2กันค่ะ คือจอจาน ให้ได้ขอไข่แล้วก็จอจาน พยัญชนะตัวที่2จะเรียงตามลำดับจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกเช่นเดียวกันจ้ะ ขั้นที่3 ดูพยัญชนะตัวที่3ซึ่งก็คือรอเรือ ซึ่งเรียงลำดับเช่นเดียวกันกับขั้นที่2จะพบคำว่าขจร ขั้นที่ 4 ศึกษาคำเขียน คำอ่าน ชนิดของคำ ที่มาของคำ ความหมายหรือวิธีที่ได้ตามต้องการจ้ะ ขจร อ่านว่า ขจร เป็นคำกริยาหมายถึงฟุ้งไปนะจ๊ะ เอาละจ้ะนักเรียน เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกสักคำนะคะ คำว่าเสด็จได้ไหมครับ ได้สิจ๊ะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดพจนานุกรมไปที่หมวดพยัญชนะสอเสือ ซึ่งเราจะดูเลขหน้าจากเลขสารบัญเหมือนเดิมค่ะ พยัญชนะก็จะเรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนเดิม ขั้นที่ 2 เมื่อได้พยัญชนะหมวดสอเสือแล้ว ให้หาคำที่มีสอเสือขึ้นต้นด้วยสระเอ ซึ่งจะอยู่หลังสระอูและหน้าสระเอ ซึ่งจะดูการเรียงรูปสระคำชี้แจงของพจนานุกรมจะได้คำที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือสระเอจ้า ขั้นที่ 3 ให้ไล่คำที่มีพยัญชนะต่อไปคือดอเด็ก ซึ่งการเรียงก็เหมือนขั้นที่ 1 คือเรียงจากกอไก่ไปถึงฮอนกฮูก จะได้คำที่ขึ้นต้นด้วยสระเอสอเสือดอเด็กค่ะ ขั้นที่ 4 ไล่คำที่มีพยัญชนะต่อไปก็คือจอจาน เรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกเช่นเดียวกันค่ะ จนพบคำว่าเสด็จ ซึ่งอธิบายไว้ว่า เสด็จ อ่านว่าสะเด็จ เป็นคำนาม เป็นคำเรียกเจ้านาย ชั้นพระองค์ เจ้าที่เป็นลูกเธอ หลานเธอ ซึ่งพระอัยกาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน คำราชาศัพท์ เป็นคำกริยานะคะ ซึ่งหมายถึงไป เช่น เสด็จประพาส อยู่ เช่น เสด็จประทับ เสด็จในกรม อันนี้จะเป็นภาษาปากนะคะ ซึ่งจะเป็นคำนาม คำเรียกเจ้านายที่ทรงกรม เสด็จพระราชดำเนิน เป็นคำกริยาค่ะ ซึ่งหมายความว่าไป ใช้แก่พระเจ้าแผ่นดิน สมเด็จพระบรมราชชนนี สมเด็จพระยุพราช สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และสมเด็จพระบรมราชกุมารีค่ะ เช่น เสด็จพระราชดำเนินโดยลาดพระบาท เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในคาบนี้ ครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนกลับไปหาคำศัพท์มาคนละ3คำ แล้วมาส่งครูในวันพรุ่งนี้หรือคาบหน้าที่เราพบเจอกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะนักเรียน วันนี้สนุกกันไหมล่ะคะ ครูได้ ให้นักเรียนเนี่ยได้ชมนิทานเรื่องการใช้พจนานุกรมจบไปแล้ว เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะไปเล่นเกมและทำใบงานกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ